อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนแช่แน่ๆข่อยบ่ได้มาก่อกระแสเด้อนี่ข่อยขี่รถผ่านซื่อๆเขาชื่อมาซื้อกาแฟกินได้เขาว่าบ้านกกอกมีกาแฟอยู่บ่ล่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้สำนักข่าวยมทูตนิวรายงานโดยซองดูฮีครับเพิ่งมีโอกาสเดินทางมาถึงครับผมหลังจากที่เราติดตามข่าวสารทางโทรทัศน์ทีวีตู้เย็นทุกสิ่งทุกอย่างเราติดตามมาอย่างนานเป็นเวลาเกือบหนึ่งปีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บ้านกกอกครับท่านผู้ชมครับนี่คือบ้านกกอกครับผมจังหวัดมุกดาหารนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูว่าบ้านกกอกนั้นเป็นแหล่งสนใจทำไมนักท่องเที่ยวถึงต้องเดินทางมากางเต็นท์ที่นี่หรืออย่างไรเราจะไปชี้ชัดจับตากันเลยทีเดียวเชียวท่านผู้ชมครับไปกันเลยแจ๋วท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับนี่คือลักษณะของบ้านกกอกหลายคนอาจจะอยากเดินทางมาเพราะว่ารู้สึกว่าในโทรทัศน์ทีวีตู้เย็นโลกโซเชียลมีการแชร์มากมายนะครับนี่คือลักษณะของบ้านกกอกโดยทั่วไปบ้านกกอกจะเป็นลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมครับมีถนนลาดยางนะครับท่านผู้ชมครับไม่เป็นหลุมเป็นบ่อมีคลื่นเล็กน้อยท่านผู้ชมครับบ้านเรือนของประชาชนทั่วไปอยู่อย่างมีความสุขกันที่นี่นี่คือบ้านกกอกท่านผู้ชมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับขวามือก็จะเป็นโฮมสเตย์เอาไว้คนนอนซี่กันและติดตามชีวิตของลุงพลในขณะที่นั่งและนอนยืนขึ้นล้มลงนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือบ้านของลุงพล <laughs> บ้านของลุงพลครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงแล้วครับนี่คือแลนด์มาร์คของลุงพลและป้าแตนท่านผู้ชมครับเขาว่าไปหาซื้อกาแฟเลยบ่ได้ข่อยบ่ได้มาก่อกระแสเด้อนี่ข่อยขี่รถผ่านซื่อๆเขาชื่อมาซื้อกาแฟกินได้เขาว่าบ้านกกอกมีกาแฟอยู่บ่ล่ะบ่ล่ะกาแฟ
จะกินเยอะ
ไปอยากกินกะสิพาลงไปซื้อกาแฟเลยสั่น
ที่ลา
กันลงที่ละนั่งให้สแตกอยู่บ่ล่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เออไปลงไปหาซื้อกาแฟก่อนโอ้ยเนาะ ทานยาวๆโหลดบ่ต้องตัดดอกเบิ่งสดๆกันไปเลย อู้พญานาคองค์ไงมีกาแฟขายอยู่บ่ล่ะบ้านกกอกนี่มีกาแฟบ่ล่ะอยากกินกาแฟ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่บ่บ่ซื้อได้ซื้อซื้อรางวัลที่หนึ่งนะมีกาแฟขายบ่ครับโอ้ซื้อก็ว่าไปซื้อกาแฟอยู่พุ่นก่อนอันนี้บ้านป้าแตนตัวนี้ก็ลุงพ่นเราบ่อยู่ดอก
เราไปซะอี
จากบ่ได้ติดตามแล้ว <laughs> โอ้ผลิตภัณฑ์นี้
ไปเลยไปเลยไม่ต้อง
<laughs> อืมมีเนื้อมีเนื้อขายด้วย
ลุงนั่งอยู่เก้าอี้อ่ะ
นะ
นั่นไงน่ะเห็นไหม
ไหนลุงไหนอ่ะ
ลุงไงลุงลุงนั่ง
อ๋ออ๋อคนละลุง
ลุงใช่
บอกว่าสิไปซื้อกาแฟก่อน
ลุงลุง
ซื้อกาแฟกินก่อนอยากกินกาแฟ กินกระเพาะเลยครับมีบะกล้วยดิบพร้อม
เขาว่าเขาจะรู้จักผมเขารู้จักผมไหม
มีบะกล้วยดิบพร้อมครับเนี่ย
เขารู้จักผมไหม
ได้จ้ะได้กล้วยดิบ
อ๋ออันนี้คือกล้วยอะไรครับ
คือมาฮอดผี
กล้วย
ว่าพี่
กล้วยขี่รถผ่านมาซื้อกระเพาะอยู่นี่กิน อันนี้กล้วยดิบกล้วยยังนี่ครับ
กล้วยกล้วยน้ำว้าธรรมดา
อ๋อกล้วยน้ำว้านะครับมีกล้วยดิบด้วยนะครับผมไม่เป็นขี้กระตือกนะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นนะครับกล้วยดิบนะครับผม
ที่กระตือต้องกินอัน
อันตรงไหนขายกระเพาบ้างครับ
กล้วยกระแพบ่
แม่น
ร้านนั้นปิดดิ
โอ้นั่นดิปิดแล้วสงสัยขายดิบขายดีเทน้ำเททาขายบดีมันได้เทถิ่ม
มึงยมมึงยม
สัวเห็นหุงอยู่ป่ะสัว
เปียง
นี่เด็หุง ลุงพลเราบ่อยู่ป่ะครับ
ไปถ่ายรูป
อ๋อเราเป็นนครพนมครับเมื่อนี้ โอ้บรรยากาศดีนะครับบ้านกกอก เราถือโอกาสขี่ผ่านมาทางนี้นะฮะ หากินกระแพะกับบะมี่เขาปิดแล้วกระแพะก็ได้ นี่เป็นชุดพื้นเมืองด้วยอุ้ยเป็นแหล่งคือผมผมว่าถือถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวแบบสำคัญเลยนะบางคนอาจจะขี่ผ่านถ้าไม่คิดเรื่องข่าวนี่คือลุงพลในสุดยอดนะสามารถทำให้บ้านกกอกมีชื่อเสียงได้ นะครับผม นี่บ้านของลุงพลครับนี่คือ safe house ของลุงพลนะฮะ safe house
สวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกคน
เอาสวัสดีครับลุง อยากเขาไปเขตบ้านเพื่อนเนี่ย
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนแช่ได้แน่
แฟนเราเมื่อจังลุงพล
ปะ โอ้ยูทูบเบอร์ก็มีได้ผู้นั่งเต็มศาลาอยู่ <laughs> ซื้อเลขบ่ซื้อเลขบ่ฮะ
ใส่ ซ่องซ่องซ่องเอาแล้วซ่องเอาแล้วเอาแล้ว
ครับมา อ่ะ
ติดตามเจ้าหลาย
ครับผม
จักบาทได้เด้อ
จักบาทบ่ครับ
แต่ใส่อาย
มาที่นี่ละ
โอ้อยู่นี่บ่ครับ
ครับผมผมขายของอยู่นี่
โอ้บรรยากาศดีเนาะอยู่นี่
ครับมากหลายมากหลาย
มักละอาย
มีกระเพาะกินบ่ครับ
เอาคุณผู้ไทย
ครับผม
แก้วเหม็นบ่
โอ้
เดี๋ยวนะผมขอถือ
ผมมาจากอันยมทูตนิวครับผม
ผมขอถือไม้หน่อย
<laughs> มานี่ บรรยากาศดีนะฮะที่นี่ มีชุดมีมีชุดพื้นเมืองด้วยนะครับและที่สำคัญมีมียูทูบเบอร์ด้วยนะครับมียูทูบเบอร์ด้วยนะฮะ
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ได้แสน subscribe ได้ฝ้าวเฮ็ดได้ฮอดแสน subscribe นะมันสิได้โหลเงิน
เดี๋ยวซ่องยูทูบเบอร์เขาถ่ายเนี่ยคุยกับเขา
เอาละอ๋อครับผมสวัสดีครับ บัวใดเนี่ยมันสิเป็นข่าวได้ฝ้าวขึ้นรถดิ สิเป็นข่าว ไปซื้อกาแฟก่อนเด้อครับ
เขียนไปเลย
รอได้ผู้นี้นะได้นี่ ใช่ผู้นี้รอเอาเลย
โอ้รอนะครับ แม่นรอเบิร์ทุกคนครับอย่าได้ขับรถคันนี้ผู้ใดเสี่ยงถึงสี่นะครับอย่ามันยางเสี่ยงรถผมนี่นี่อ่านนี่นะครับนี่
ไข่แซง
ลุงพลลุงอย่านี่ครับยูทูบเบอร์กับสีมาแล้วเด้ <laughs> หยอกหยอกหยอก ไป ไปขึ้นรถที่เรายืนฮัตแตกบ่เดี๋ยวเป็นข่าวเออ ครับ ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
แกได้
อู้
เอาไป
เจะเมียนยูทูบเบอร์จะเมียนหลายคัก นี่แหละเป็นว่าอาชีพใหม่อาชีพยูทูบเบอร์ หนึ่งแสน subscribe สองแสน subscribe เออเฮ็ดได้ให้ล้าน sub ล้าน sub ก็สิได้โลไม้ทองประดับแปดเพจเพื่อนว่าสาธุเด้อพุ่นผู้ข่าววายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันนี้บ่ทันแล้วเดี๋ยวจังมาไหว อืมนี่ติดพื้นที่ป่าสงวนใช่ไหมที่เป็นข่าวนะ
ใช่
นี่แหละครับท่านผู้ชมนี่คือบ้านกกอกนะครับเราเดินทางผ่านมาที่นี่ก็เลยแวะสักการะ พระพุทธรูปนะครับผม บ่มีกระเพาเด้อลุงพลร้านกระเพาปิดมือนี่คันเจ้าอยู่เปิดเบิดสุรานเปิดหดร้านขายอิฐขายปูนเอออ่ะล่ำลาพี่น้องไปก่อนกระแพกับบริสแตกดอกมานี่ สวัสดีครับ